ครับวันนี้เรา มากินอาหาร
แล้ววันนี้จะมารีวิวอาหารใน
ไต้หวัน
กระทะร้อนนะผม
กระทะร้อนไต้หวันใช่ไหม
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ใช่ไหม
ชาบูชาบู
ชาบู
เรื่องบุฟเฟ่ผมสู้จนตายนะจริงๆ <laughs> เอาท้องป่องเลยเนาะ
ไปเราไปดีกว่า
ไปครับ ท่านบนครับ ติดตามไหมครับวันนี้เรามากินซาบูที่ไต้หวันนะครับเพื่อนๆไปรู้ว่ามีอะไรครับเมนู นะครับ
โจ้มารอแล้ว
ครับ ครับติดตามไปครับผม เอาน้ำจิ้มมาเลยนะครับร้านไต้หวันนะครับเอาน้ำจิ้มมาเลยครับ <laughs> ไปติดตามไปครับ หาที่ว่างนะครับ เป็นร้านซาบูไต้หวันนะครับเพื่อนๆเราหาที่นั่งก่อนนะครับ เพื่อนติดตามไปครับผม
ครั้งแรกครับวันนี้
หลังจากปั่นมา
หลังจาก
ท้องแฟบนะครับ
วันนี้
บุฟเฟ่ใช่ไหม
เราทำคลิปออกกำลังกายอะไรหลายอย่างมาแล้วนี่มารีวิวร้าน
แล้ว ไปดูร้านอาหารซาบูไต้หวันเป็นยังไงบ้างนะครับ
เป็นไงบ้างพี่ไอ้
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารกันนะครับ
ครับอันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับกินอิ่มนะครับเพื่อนๆกินเต็มอิ่ม2 ชั่วโมงนะครับ เต็มอิ่มนะคุณโจ้นะครับ ไอ้คุณโจ้มาถึงแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีครับ อันนี้คนไทยของเราแน่นอนครับนี่ซื้อมาเลยครับ <laughs> น้ำจิ้มไต้หวันน้ำจิ้มไทยนะครับ <laughs> น้ำจิ้มไทย
เพิ่งน้ำจิ้มโจ้นะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยนี่
โอ้นี่อะไรมีอ๋อเลือด มีตักเลือดนะผม มีทุกอย่างครับผม เห็ด อันนี้จะเป็นชุดเห็ดชุดผักนะผม มีเห็ดหูหนูเห็ดอะไรสารพัด ส่วนนี้เป็นโซนเนื้อปลาหมึกร้านซีฟู้ด ซีฟู้ดเป็นน้ำนี่ ปลาหมึกด้วยเอ๊ะปลาหมึกด้วยนี่ปลาหมึกแช่อิ่ม แช่อิ่ม บุฟเฟ่ต์นะครับ2 ชั่วโมง เอาให้เต็มที่ เนื้อเบโก
เบโกเนื้อญี่ปุ่นครับผม
ญี่ปุ่นเนื้อญี่ปุ่น
เนื้อนอกครับผม
อาหารหวานเราก็มีนะครับผม นี่ครับอาหารหวาน เป็นขนมเค้ก อันนี้ก็ไปหาอาหารสำเร็จรูปนะ อาหารสำเร็จรูป มีอะไรหลายๆอย่าง หมดบ้างไม่หมดบ้างนี่ก็ ผลไม้ นะครับผม นี่ก็สลัดครับผม ค่อนข้างรีวิวนะมีเอ๊ะตรงนู้นมีไอ้ข้าวปั้นด้วยนะ นี่ ผักนี้ของคนไต้หวันค่อนข้างจะ work นะผมว่า คุณโรมิง
ยังไม่มีที่คีบเดี๋ยว นี่เป็นร้านซาบูไต้หวันนะครับวันนี้นะครับอันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ เต็มอิ่มนะครับเพื่อนๆ
กิมมิคของเรามีอะไรอ๋อ
เอาหนังปลานะครับที่ชอบที่สุดนะครับ ครับหนังปลา แล้วก็เอาเนื้อหมูนะครับ เราเป็นนักเล่นกล้ามนะ
หอยไปครับผมหอย
เอา
กินหอยแรงดี
เอาสบายนางเอาสบายนาง
เอาเลยนะครับ
สบายนาง
สบายนางโอ้เอา อ๋อนี่ไงครับผมสบายนาง อุ้ยเยอะเลยนะ
ครับ ชอบ
อันนี้โจไปแล้ว
โจ
ทีนะโจไปแล้วทีเดี๋ยวเอาไปเผื่อ
อะไรคือ เอาไปเผื่อได้เนาะ
โปรตีนครับโปรตีนล้วน
เนื้อสไลด์นะเนื้อสไลด์อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์กิน เต็มอิ่มนะครับเพื่อนๆเอาผักครับ
ผัก
พอเราเป็นคนที่เล่นกล้ามใช่ไหม
ต้องคิดสารอาหารให้ดี ต้องคิดสารอาหารให้ดี
อันนี้เป็นโปรตีนนะครับโปรตีนล้วนๆนะครับโปรตีนนะครับ
กินเยอะแคลอรี่ก็เกินได้นะครับผม ถึงจะโปรตีนเยอะก็แคลอรี่เกินได้
กาดขาวครับ
อากาศขาว อันนี้อะไรนี่เขาว่าอร่อยนะเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้เป็นสายบัวเลย
สายบัวเหรอ
สายบัวเล็กๆอันนี้ลองไหม ลองไหม
ลองดูก็ได้ครับผม
ลอง
ดูนะ เขาบอกว่าเอาไปผัดเข้าท่าแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
คนไต้หวันเขาไปผัดนะ
แค่นี้ก่อนโอเค
เราคนเก่ง ไปเลย
พอได้ไหม
ฮะ โอ้ มีตุ๋นด้วยนะครับผมตุ๋นหมู เนี่ยอ๋อซาลาเปาติ่มต้มติ่มซำ นี่ครับหมั่นโถขนมจีบ
เป็นไงคุณเก่ง
เอาชน
ซาบูยังไม่ได้ชนครับ
ยัง นี่
เดี๋ยว
นมนะ
อะไรนี่
เพื่อสุขภาพครับนมครับ
สุขภาพ
คำแรกนะครับ
ไม่ใช่เหล้านะครับนม
ไม่ได้แล้วอ่ะ
สายสุขภาพ
สายสุขภาพนะครับ
คำแรกครับผม
เอาครับ
โอ้ช็อกโกแลตเลยทุเรียน
ได้มาหลายอย่างนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น เกาหลีนะครับ กิมจิเกาหลีนะครับ อันนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับ
น้ำก็จีน้ำ
อันนี้เป็นน้ำซุปญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นน้ำซุปเกาหลีนะครับ อันนี้เป็นหมาล่านะครับ คุณโจ้หมาล่านะครับ คุณสายันก็ กิมจิเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเกาหลีนะครับ
เกาหลี
อะไร
ซีฟู้ดนะครับ
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยนะครับ
คนน้อยๆประมาณ
เอาคุณเก่งเป็นยังไงครับซาบูไต้หวันนะครับ อันนี้เป็น
ไปครึ่งกระเพาะแล้วผมเหลืออีกหน่อยนึง
เดี๋ยวครับ
ใกล้จะเต็มแล้วครับ
แก้เต็มหรือยังครับ
ใกล้เต็มแล้วครับ
หนัง
ก็
อร่อยครับผมอร่อย
งูครับ หนังงู
หนังงูเอาไม่ใช่หนังปลาเนี่ย
ปลาหมึกก็อิ่มอร่อยดี
ก็คล้ายๆกับเมืองไทยแล้วเนาะชาบูเนาะ
เขากินแบบนี้เลยได้เนี่ย
นี่
เอาซาซิมิบ่
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยซาซิมิสดๆนะครับหนังปลานะครับ
มันสุกแล้ว
แม่นบ่
เออ
ลองมึงดูขอประกาศเด้อ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เป็นไงครับคุณสายัน
เป็นไง
อืม
เมื่อกี้ <laughs> เหลืออยู่แค่นี้ครับผมลวก
ก็กินบ้างทำแบบนี้ไปเขาเบิร์ดตัวเลยหรือ
แม่นบ่ อันนี้เป็น
แต่มาอยู่เกี่ยวแต่ให้เพื่อนกินแล้วมั้งเหรอ
ได้เดี๋ยวจัดการให้
มันพูดแล้ว
อันนี้เป็นแมงกะพรุนบ่
อันนี้เป็นกระพุนครับผม
แมงกะพรุน
ไปเอาน้ำจิ้มซะ ซาซิมิกันนะ
วาซาบิบ่ อันนี้เป็น
อ๋อที่วาซาบิอ่ะ
บรรยากาศ ร้านซาบูไต้หวันนะครับ กินเต็มอิ่มนะครับ
ว่าที่กระโดดปูนไปไม่ได้กันหรอก
วันนี้นะครับ จะมีการ
One people one people 59
ทดลองกินนะครับกินแบบพิสดารนะครับคุณสายันนะครับ
59. One people 159.
เนื้อปลานะครับหนังปลาสดๆนะครับวาซาบินะครับ
นะเจียวปลาแดกไว้แล้ว
ซาซิมินะครับ
359.
โอ้ตัวนี้ละ โอ้ย
ซาซิมิเลย
อ่า
หนังปลาเลย
หงจินเป่า หงจินเป่ามาเก็ต
เป็นไงครับ มันคล้ายกับผักกาดหินวะ
มีการหลับตาซึ้ง
สายันคล้ายกับผักกาดหินไหมผักกาดหินบ้านเราวะ
เป็นไงครับ
บ่เผ็ดเอาใส่อีก
บ่
บุฟเฟ่
บอกลำเด้อ
เอาวาซาบิใส่อีก
บุฟเฟ่
บ่
Yeah.
นัดดวลวาซาบิ
มาตัววาซาบิดูเหงื่อออกเลยครับ
นัดดวลวาซาบิครับ
วาซาบินะครับ
วาซาบินะครับ
น้ำวาซาบิครับผม
กับหนังปลาสดนะครับเพื่อนๆ
ดูว่ามีการเป็นยังไงบ้างครับนัดดวลวาซาบิ
เป็นไงครับ <laughs> อาการ น่าเป็นห่วง เป็นไงครับ นัดดวลวาซาบินะครับเพื่อนๆจากหนังปลาดิบนะครับ ทดสอบ
ซดน้ำหน่อยครับซดน้ำหน่อยครับขึ้นดู ลองหน่อยลองหน่อยลอง
<laughs> เป็นไง ผ่าน
มีอาการคิดถึงบ้านขึ้นมาดีนะ
คุณเก่งอีกชิ้นหนึ่งครับ
ครับผมได้ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับ นี่แล้วกันเนาะ
เออครับ พอดีคนละชิ้นกับไอ้เอาคุณโจนะครับ
ตามผมเลยไหม
โอ้ยลื่นจัง
ครับ จะสดเลยป่ะเนี่ย
ใจเย็นหน่อยมันกระเด็นโอ้ยลื่นจังอ่ะ
สดวาซาบิ โอ้โหโหดนะครับคุณเก่งโหดมากครับ
อันนี้วาซาบิเข้มชนิดเข้มข้นนะเนี่ย
เป็นไงครับ
ไม่ต่างอะไรกับเหล้าขาว
ถ้าบ้านผมเรียกว่าผักกาดหินนะคุณเก่งคล้ายๆกับผักกาดหินนะครับ
ไม่ต่างอะไรกับเหล้าขาวจริง
ว่า
น้ำยำพูดดีเลย
เอาคุณโจนะครับ
โอ้ยน้ำตาม
เป็นไงครับ
อืม
<laughs> ผ่านนะครับ
ขึ้นจมูกครับ
ผ่านครับผ่านครับ
ครับ
ครับโดนท้าทายครบทุกคนนะครับเพื่อนๆวาซาบินะครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็
ซาบูไต้หวัน
มา
แต่จักว่าเขาปิดแล้ว
ฮะ
บอกเขาฟังเนาะ
ปิดแล้วมั้
นะ ไปที่หัวสองคนนี่นะ
บ่
เขาบอกว่าเขาปิดแล้ว
โอ้ไม่ใช่ปิดร้านนี่อันนี้ปิดคลิป <laughs> ปั่นจักรยาน
นักปั่นเหล็กนักปั่นน่องเหล็ก
กล้ามป่องน่องเหล็กนะครับ
กล้ามป่องน่องเหล็ก ลุกไปแล้วบ่ดิ
ครับคลิปนี้เราก็จบลงด้วยดีนะครับเพื่อนๆ
บ๊ายบายกดไลค์กดกิ้ง
บ๊ายบายครับ
กดไลค์กดแชร์กด
กิ้งลกไปบ่เพียงไหน
<laughs> ไป
ลกไปบ่
เออ เออ เอาพากันยังตัวตรงๆนะยังคอมไร ยังคอมไร <laughs> ยังตรงใช่ไหม คอม ท้องนี่หนูเนาะท้อง